เปิดเงินเดือนประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆ ผ่านพ้นไปเอ็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในรอบ สี่ ปีวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ตอนนี้พรรคก้าวไกลคะแนนยังคงเป็นลำดับหนึ่ง ตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยลำดับสองและพรรคภูมิใจไทยลำดับสาม ชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง เปิดเผยถึงการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ข้อมูลเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีของวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม รายงานผลการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวานนี้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มีผู้มาใช้สิทธิ์ สามสิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด จากประมาณ ห้าสิบสอง ล้านกว่าคนหรือร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง ซึ่งสังเกตได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิจำนวนมากสูงสุดที่ปี หกสอง ใช้สิทธิเพียงร้อย สี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ทั้งนี้มีหน่วยนับคะแนน เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หน่วยซึ่งนับครบร้อยละ เก้าสิบ เมื่อคืนนี้ จึงขออภัยความล่าช้าที่เกิดขึ้น คือความพยายามของผู้ปฏิบัติที่จะทำให้มั่นใจว่าการนับคะแนนครั้งนี้ต้องรวดเร็วและถูกต้องเป็นหลัก ข้อมูลที่เริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุดและที่ผิดพลาดก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ โดยสามารถทำได้ภายใน ห้า วัน ล่าสุดทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์จะขอพาทุกท่านมาเปิดเงินเดือนตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ประเทศไทย ไม่ธรรมดาซึ่งหลายคนคงอยากรู้ไม่น้อยว่าเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ประเทศไทย นายกรัฐมนตรีเงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาท รวม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน รองนายกรัฐมนตรีเงินเดือน เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการ เงินเดือน เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน รวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเงินเดือน เจ็ดหมื่นสองพันหกสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสาม มพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน